สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาดูว่า Galaxy เอ สามสิบห้า ถาดใส่ซิม อยู่ตรงไหน ธรรมดาฝั่งนี้ ปุ่ม Home ใช่ไหม กดเปิดปิดเครื่องเร่งเสียงก็จะอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ถาดใส่ซิมก็จะอยู่ฝั่งอีกข้างนี้ ข้างซ้ายมือใช่ไหม แต่รุ่นนี้ ถาดใส่ซิมเขาก็จะอยู่บนตัวเครื่อง ข้างบนหัวตัวเครื่องเนี่ย เราก็ใช้เข็มในกล่องเลยค่ะเนี่ย ที่เข้ามาเนี่ยอยู่ในนี้เข็ม แล้วก็จิ้มเข้าไปเลยค่ะ จิ้มเข้าไปเนี่ยรูเล็กๆเนี่ย ดันเข้าไป พอดันเข้าไปเสร็จ เราก็จะได้ถาด ดึงถาดออกมาแบบนี้ลักษณะแบบนี้ค่ะ พอเราดึงถาดมาเสร็จ เราก็ใส่ซิมไปเลยค่ะ ซิมหนึ่งพอใส่ดังแกรกเสร็จ เราก็หันอีกฝั่งมาใส่ซิมสองดังแกรกเสร็จ เราก็ใส่ถาดเข้าไปเลยค่ะ ก็เรียบร้อยอันเป็นเสร็จ แล้ว SD card ล่ะ ใส่ตรงไหน พอเราจะใส่ SD card เพื่อเพิ่มความจุในการถ่ายรูปนะ เราก็เอาซิมสองออกค่ะ เราไม่ต้องใส่ทั้งสองซิม ใส่แค่ซิมเดียวพอ เราก็หันหน้ามาแล้วก็ใส่ SD card เข้าไปอย่างนี้เลยค่ะ เราดูสัญลักษณ์ก่อน ทีนี้ใส่เข้าไปก็บีบ มันก็จะดังแกรก ทีนี้ก็หันให้มันถูกข้าง แล้วก็สอดเข้าไปเลยค่ะ สอดเข้าไปในนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ใส่แค่ซิมหนึ่งเครื่องนี้จะใส่ได้สองซิม แต่อีกฝั่งหนึ่งเราก็หันมาใส่ SD card เพื่อเพิ่มความจุในการถ่ายรูปภาพค่ะ แต่ธรรมดาไม่ใส่ SD card ก็เก็บไว้ในเครื่องความจุก็จะได้เยอะอยู่โดยประมาณค่ะ ก็แค่นี้ค่ะ ก็มาแนะนำถาดใส่ซิม ซัมซุงแกแล็คซี่ a สาม ห้า ค่ะ